สวัสดีครับ ผม point เองนะครับ คุณเห็นด้วยกับผมไหมว่าประสบการณ์ต่างๆ โดยเฉพาะประสบการณ์แย่ๆ ประสบการณ์ลบๆ หรือแม้ประสบการณ์เลวร้าย ที่เคยเกิดขึ้นในอดีต และความจำที่เรามีเกี่ยวกับสิ่งสิ่งนั้น เหตุการณ์นั้น คนคนนั้น ในแง่หนึ่งมันไม่ควรทำหน้าที่มาลงโทษตัวเราอีกต่อไป มันไม่ควรทำหน้าที่มาจำกัดความสุขที่เราจะมีได้ในวันนี้อีกต่อไป มันไม่ควรทำหน้าที่มาจำกัดสิ่งดีๆ หรือความเป็นไปได้ดีๆ ในวันข้างหน้าในอนาคตอีกต่อไป พูดง่ายๆมันไม่ควรทำให้เรารู้สึกเจ็บปวด โกรธแค้น เจ็บช้ำน้ำใจ ใช้ชีวิตบนความกลัวหวาดระแวง หรือคล้ายๆกับรู้สึกเป็นศัตรูต่อโลกใบนี้อีกต่อไป ในทางตรงกันข้าม ประสบการณ์ต่างๆ แม้ประสบการณ์ลบ ประสบการณ์แย่ ประสบการณ์เลวร้าย ควรทำหน้าที่แปรรูปแปรตัว เปลี่ยนแปลงกลายเป็นความจำที่ชวนให้เราสร้างปัญญาที่ช่วยให้เราเติบโต และปัญญานี้เป็นสิ่งที่ช่วยให้เราเข้าใจถึงความหมายของการเป็นมนุษย์ในระดับที่ลึกซึ้งมากขึ้น คุณว่าไหม การเป็นมนุษย์คือการเข้าถึงคำว่ารักแท้ มันควรชวนให้เรากล้าที่จะยืนขึ้น มองอดีต แล้วเหมือนกับยิ้มหน่อยนึงอ่ะ แล้วกล้าที่จะปล่อยวาง และไม่ยอมให้อดีตมาจำกัดความรักที่เรามีในหัวใจในวันนี้และวันข้างหน้า เราจะไม่ปล่อยหรือไม่ให้อำนาจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต หรือใครก็แล้วแต่ที่เคยทำไม่ดีกับเรา มาจำกัดสิ่งที่หัวใจเราเรียกร้อง ที่ให้เราเป็นให้เราไป ให้เราเติบโตเป็นคนที่มีความรักความเมตตากรุณาในหัวใจ เห็นสิ่งนี้ไหมครับ แต่ประเด็นมีอยู่ว่าคนเรามักมองเหตุการณ์ในอดีต และวนอยู่กับมัน ติดกับดักติดแทร็ปนี้ ครุ่นคิด คิดวิเคราะห์ นึกถึงมันร้อยครั้งพันครั้ง เพื่ออาจจะเป็นเพื่อที่ต้องการหาเหตุผลมาอธิบาย หรือหาเหตุผลมาอธิบายว่าเราไม่ได้ผิด เราถูกเขาผิดที่ทำอย่างนี้กับเรา แต่ในแง่หนึ่งความคิดหรือวิธีการมองแบบนี้มันอาจจะกลับกลายเป็นดาบสองคม เพราะแม้คุณถูกต้องหรือแม้คุณหาเหตุผลที่แบบเข้าข้างได้อย่าง 100% ขึ้นศาลก็ชนะ แต่ท้ายสุดแล้วมันทำให้เราจมอยู่กับความทุกข์ มันไม่ได้ช่วยให้เราเป็นอิสระ มันทำให้เราจมอยู่กับทัศนคติลบๆ อย่างเช่น หากคุณเคยเจอความสัมพันธ์ที่ toxic มาก่อน หรือเคยมีพ่อแม่ที่ไม่ได้เอาใจใส่ในการเลี้ยงดู และ toxic หรือโทษหรือว่าคุณตลอดเวลา คุณอาจจะเจ็บช้ำน้ำใจโกรธเสียใจผิดหวังสารพัดอกหักสารพัด แต่หากเราแบกเรื่องเล่านี้ไว้ในใจ คุณคิดไหมว่ามันจะสร้างอนาคตที่ดีและมีความรักได้จริงๆ มันคงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะเราแบกสิ่งนี้ในใจอยู่ มันกลายเป็นดาบสองคม มันสร้างทัศนคติและความเชื่อใหม่ ที่ลบและจำกัดตัวเราอยู่ แล้วมันจะกลายเป็นสิ่งที่ลงโทษคนรอบข้างของเราด้วยซ้ำ และลงโทษคนใหม่ที่จะเข้ามาในชีวิตเราด้วยซ้ำ ดังนั้นผมอยากชวนให้เราเข้าใจว่าการหาเหตุผลอธิบายตัวเองจากประสบการณ์แย่ในอดีต บางครั้งเราต้องมองมันด้วยสายตาของปัญญา หากเราสามารถมองมันแล้วเหมือนกับยิ้มได้หน่อยนึงอ่ะ เพราะเราสามารถปล่อยวางได้ ให้อภัยได้ ให้อภัยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้น คนคนนั้นและแม้ตัวเอง อันเนี้ยคือการมองอดีตในทางที่ชวนให้เกิดปัญญา หรือเป็นการมองอดีตผ่านสายตาของปัญญา แต่หากเรามองมาแล้วเรากลัวเพราะเราไม่ต้องการให้สิ่งนี้เกิดขึ้นอีก แต่ความไม่ต้องการนี้มันเหมือนกับลึกๆแล้วมันยังกลัวอยู่ มันไม่อยากซ้ำรอยประวัติศาสตร์ มันกลัวเจ็บอีก มันกลัวผิดหวังเสียใจอีก อันเนี้ยมันแปลว่าเรายังไม่ได้ก้าวข้ามมันอย่างแท้จริงนะครับ แต่ผมอยากเป็นกำลังใจให้ชวนให้เราทวนกลับมาถามที่ตัวเองอยู่ ว่ามีอะไรในใจที่เรายังยึดติดยึดมั่นอยู่ ที่ทำให้เราจมอยู่กับอดีต ทั้งที่มันจบไปแล้ว แล้วคุณคู่ควรที่จะมีวันนี้ที่มีความสุขและอนาคตที่ดีกว่า ผมอยากจะแถมไปเล็กน้อยนะครับว่า หากยังอยากล้างแค้นจริงๆ หากยังปล่อยวางสิ่งนี้ไม่ได้ หากยังอยากล้างแค้นอยู่ ผมอยากชวนรีเฟรมมันใหม่ ชวนคิดใหม่ว่าการล้างแค้นที่ดีที่สุด คือการทำวันนี้ให้ดีมากๆ การสร้างตัวเองและอนาคตที่ดี แล้วสิ่งนี้จะพิสูจน์ตัวมันเอง ฝากเป็นข้อคิดในคลิปวันนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ